สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอที่ดินราคาเบาๆนะครับผม แบ่งขายเพียงไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม ที่โฉนดเลยนะครับ ไฟฟ้าประปามีให้พร้อมนะครับผม แบ่งตั้งแต่ สอง ไร่ขึ้นไปนะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะครับ พิกัดนะครับอยู่บ้านหนองตาก้ายนะครับ ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม มีไฟฟ้าประปาให้พร้อมเลยนะครับ ติดทางสาธารณะกว้าง เจ็ด เมตรนะครับผม ราคานี้ไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนี่รวมโอนให้ด้วยนะครับผม คุ้มๆราคาเบาๆนี้หายากเลยนะครับ นะครับ ที่ดินก็อยู่ไม่ไกลตัวเมืองครับ ตรงนี้ก็ห่างจากตัวอำเภอประมาณ สิบ โล สิบ กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม รีวิวดูกันรอบๆนะครับ ดินดีครับผมเหมาะกับทำการเกษตรนะครับ ดินเก็บน้ำได้นะครับ ทำโคกหนองนาได้ น้ำไม่แห้งนะครับ ติดชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านมีชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับผม ไม่ได้ในป่าในดงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมาครับ นี่นะครับ แล้วอย่าเพิ่งโอนเงินโอนมัดจำใดๆนะครับ ควรไปดูที่ก่อนดีที่สุดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ